อันนี้แครอทนะครับแต่ผมแคร์พี่
เอาเทไปเรื่อยๆพอเมื่อไหร่ได้บอก
โอ้
อ๋อ
ถ่ายอยู่ปะ
สวย
อันตรายนะคะ
ว่าแล้ว
ว่าแล้ว
มืดขนาด
สวัสดีผู้ชมและ FC ทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
ประถมเอ็นดี
ลองอินดี้
วันนี้อยู่กับครัวอินดี้นะครับผม
อีกแล้ว
เมื่อกี้ตั้งท่ากันเสร็จแล้วพี่ก้าง ฝนตก <laughs> จากคลิปที่ผ่านมานะครับที่เราให้เมนูเด็ดไปเป็นไงอร่อยไหมเมนูเด็ด
ยอดแล้ว
สุดยอดค่ะ
นะ
ทำด้วยฝีมือตัวเองก็ต้องอร่อยอยู่แล้ว
และวัตถุดิบหลักของเราวันนี้คือ
โอ้ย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 
ไม่กินนะ ของจากโรงงาน
สำเร็จรูป
<laughs> เมนูที่2นะสำหรับวันนี้เดี๋ยวคุณหมูจะพาเด็กๆมาทำอะไรที่มันใหญ่ขึ้น
ใช่ค่ะ
ยากขึ้นเพราะว่าเรามีแขกรับเชิญเป็นระดับซุปตาทั้งทีเราไม่สามารถทำเมนูอะไรที่มันธรรมดาได้เลยนะครับ
เบเบ้ละ
นะวันนี้เรามาทำเมนูที่มันยากขึ้นซึ่งเมนูเด็ดของเราในวันนี้คือเย็นวุ้นซ้ำยึง
เฮ้ย
ยากวุ้นเส้น
วุ้นซี่
เฮ้ย
ยี่วุ้นซิม
เฮ้ย
ยึงวุ้นซียี่ดึง
เฮ้ย เฮ้ย
ยำวุ้นเส้น
เฮ้ย
ถูกแล้ว
เฮ้ย
แม่ถูกเต็มๆเลยเหยียบเมื่อกี้นี่เอาขึ้นมา เมนูเด็ดของเราวันนี้คือยำวุ้นเส้นนะครับผมนะซึ่งคุณหมูกะว่าจะไม่เอาอะไรที่มันง่ายๆอย่างเช่นซื้อของมาเอามาลวกๆแล้วก็ใส่ในน้ำยำเลยแบบนี้เบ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 ใครๆก็ทำได้
ไม่ใช่ปฐมอินดี้ไม่ใช่ปฐมอินดี้
วันนี้ก็เลยขอเริ่มต้นจากวัตถุดิบล้วนๆไม่มีอะไรที่เป็นสำเร็จรูปเลยนะครับพี่กั้ง
เอาเลย
เดี๋ยวเราจะมาปรุงเองทั้งหมดนะครับผมสำหรับวัตถุดิบของยำวุ้นเส้นของเราวันนี้ก็แน่นอนครับยำวุ้นเส้นก็ต้องมี
วุ้นเส้น
วุ้นเส้นครับผมอันนี้เป็นรู้จักไหมเนี่ยไอ้
<laughs> รู้จักค่ะ
เขาเรียกว่าเห็ดหูหนูเห็ดหูหนูขาวเวลาใช้ก็ต้องเอาไปแช่น้ำแล้วก็ส่วนประกอบของน้ำยำก็ต้องมีถั่วลิสงนะครับแต่ว่าเราอยากได้ความนัวความหวานหวานเราก็เลยเอาถั่วตัดมาใส่เดี๋ยวจะโขลกรวมกันเลยนะครับมีพริกนะครับผมเขาเรียกบางที่เรียกพริกขี้หนูบางที่เรียกพริกชี้ฟ้าบางที่เรียกพริกจินดาแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับนะเรื่องชื่อเนี่ยเถียงกันไม่จบแล้วก็มีวัตถุดิบอันนี้ดิบของแท้ครับผม
นั่นก็
กุ้ง ครับ กุ้ง <laughs> คลิปที่แล้วคุณหมูบอกว่าคุณหมูชอบซื้อกุ้งที่นู่นมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่แมคโครมาเพราะว่ามันไม่ต้องแกะแต่ว่าสำหรับเมนูนี้เราอยากจะได้ความสดของกุ้งสดเลย
ใช่
นะครับก็เลยเอากุ้งสดๆมาทำเลยดีกว่านะครับมีเท่าไหร่เราจะแกะให้หมดนะครับ
เจ เอาละ
อันนี้เป็นหมึกครับผมไม่ใช่หมึกเล็กๆนะหมึกใหญ่มากนะครับหมูบดครับผมหมูบดหรือหมูสับนั่นแหละส่วนพวกนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงต่างๆนะครับสำคัญก็จะมีนี่เลยน้ำยำอันนี้ก็เรียกอะไรรู้ไหม
น้ำเค็มดอง
น้ำกระเทียมดอง
น้ำกระเทียมดองนะที่เขาบอกยอดเยี่ยม
กระเทียมดองพัน
นะ
ปิดปุ๊บ
แล้วก็อ้าวรีวิวหน่อยแขกรับเชิญให้แขกรับเชิญรีวิวหน่อย
ใช่ครับใช่ครับ
น้ำปลาร้าค่ะ
อันนี้ปลาร้าซื้อมาใส่ส้มตำนะครับ ยึดกลับคืนก่อน <laughs> เดี๋ยวจะเผลอใส่ยำ
น้ำปลาค่ะ หมูยอค่ะ
นี่ขาดไม่ได้เลยหมูยอ
กระเทียมค่ะ อันนี้ข้าวคั่วไหมคะ
อันนี้ซื้อมาใส่ลาบใช่ข้าวคั่วซื้อมาใส่เมนูต่อไป อันนี้ของน้องซานิเขาเอ้ย
พริกค่ะ
อันนี้ก็ของน้องซานิเขาเฮ้ย อันนี้ก็ของน้องเอ้ย
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลครับผม
รสดีแล้วก็ผงชูรสค่ะ
ผงชูรสครับผม
อันนี้ผงนัวผงนัว
ผงนัว
มะเขือเทศค่ะ
มะเขือเทศ
พนมมือพนมมือ
หอมค่ะ
อุ้ยอูไม่ค้างมุกเลยเอาไปหอมแล้วอ่ะไปต่อ
โอ้โห แอมไม่โดนมุกพี่
รู้จักไหมอันนั้นคืออะไรที่จับอ่ะ
ใช่ผักชีไหมคะ
ไม่ใช่
เข้าวัดตั้งโอ
เราเรียกว่าตั้งโอ
ใช่เหรอ เอา
ข่าตะไคร้ค่ะ
ข่าตะไคร้ครับผม
มะนาวค่ะ
มะนาว
ชัยโยโหยิ
น้ำตาลปี๊บค่ะ
ว
น้ำตาลปี๊บ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็น
แครอทค่ะ
แครอทครับผม
อันนี้แครอท แต่พี่อย่าแคร์แอมนะ
เอ้ยลองให้โอ้ว่าให้โอ้ว่าดิโอ้
จะดีเหรอ
แค่
อันนี้แครอทแต่ผมมาแคร์พี่นะนี่
แค่ตอง
เอาข้ามมาข้ามมา
แค่ตองก็
ไปไปไป
5 4 3 2
อันนี้แครอทนะครับแต่ผมแคร์พี่
เอามา
มันไป
หยอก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  อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มทำเมนูเด็ดกันเลยนะครับเดี๋ยวอาจจะมีหลายๆคนดราม่าเราได้ว่าโอ้โหทำในห้องแอร์เลยเหรอฝนมันตกซึ่งวันนี้ฟ้าครึ้มมาทั้งวันนะครับเราถ่ายคลิปที่แล้วจบไปก็บุญแล้วพอเราเริ่มถ่ายคลิปนี้ปุ๊บฝนตกปั๊บเลยเราก็เลยต้องรีบย้ายของเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจุดเตาแก๊สในนี้คงไม่เป็นไรนะพี่กั้งนะอนุโลมวันหนึ่งอาจจะมีปัญหากับเครื่องดนตรีหน่อยก็ เราไม่ได้ทำบ่อยนะครับเราทำแค่วันนี้วันเดียวปกติแล้วครัวอินดี้เราจะอยู่ข้างนอกนะเริ่มแรกเราจะแกะกุ้งก่อน แอมหั่นผัก หั่นเป็นปะ หั่นหอมเคยหั่นหอมไหม
เคย
หั่นหอมหั่นนี่เป็นชิ้น
อยู่บ้านเคยทำไหมพี่แอม
เคยทำอยู่แต่ว่าไม่ได้ทำบ่อย
เฮ้ยใช่ไหม ไม่ได้ทำบ่อยใช่ไหม มาดู ดารามือคีย์บอร์ดหั่นผักกันนะครับ อุ้ยเขาหั่นเป็นจริงนะเนี่ย อุ้ยไปใส่ผมโอ้สกปรกเลยล้างเลยล้างใหม่เลยพี่แอมเป็นไงบ้างอยู่บ้านโควิด
ก็ เบื่อเบื่อค่ะ
เบื่อใช่ไหม ต้องมาอย่างนี้เนาะ เรียนก็เครียดละ
แอบเสียดายนิดนึงครับพี่พี
ครับผม
เมื่อกี้นี่ที่ข้างนอกสถานที่เราพร้อมมาก
ครับผม
พร้อมจริงๆเลย set up ไว้เตรียมตัวไว้เต็มที่แล้วฝนตก พอเข้ามาข้างในก็เลยไม่ค่อยนี่เลยนะเดี๋ยวคุณจะลวกหมูบดนะครับ3 วันผ่านไป
<laughs>
ก็ได้ชีวิต slow life ต้องค่อยๆทำ
อืมต้องทำด้วยใจครับ
ด้วยใจ
จะอร่อย
เดี๋ยวเราจะตำพริกนะครับนี่เฮ้ย <laughs> แต่ว่าพริกนี้ต้องล้างก่อนกะประมาณน่าจะเผ็ดเยอะเหมือนกันเลย พี่บีกินเผ็ดไหมครับ
ปานกลางครับ
นะแอมกินเผ็ดไหมลูก
ไม่เผ็ดค่ะ
ไม่เผ็ดงั้นใส่พริกเยอะๆครับผม
อ่าสวย
ใส่ทั้งเขียวทั้งแดงไปเลยนะครับ โอ้โอ้ <laughs> เอาเรื่อง ประมาณนี้แล้วกันนี่มันน้ำยำนรกนะเว้ย
โอ้โหยำนรก
ครูไม่แน่ใจว่าน้ำยำเขาใส่กระเทียมหรือเปล่านะแต่ว่าโดยธรรมชาติแล้ว ถ้าทำอาหารโขลกพริกก็ต้องมีใส่กระเทียมไปด้วย เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมไปด้วยนะครับ กระเทียมกับพริกในสัดส่วนปริมาณที่เท่ากัน เดี๋ยวเราจะลวกหมูหมดนี่เลยหมูนี่2 ขีดนะครับแล้วก็กุ้งซื้อมา3 ขีด
อืม
หมึกอีก6 ขีดใส่หมดเลยแล้วกันหนักๆเนื้อหนักๆเน้นๆไหนๆแอมอีซี่ก็มาแล้วจัดหนักแอมตำ
อืมพี่แอมมาแล้ว
สูตรเดียวกับส้มตำนะครับเวลาตำพริกก็ใส่ชูรสลงไปด้วย นี่ใส่หน่อยเดียวพอแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ถั่วตัดลงไปเลยนะครับ ใส่ถั่วตัดเพิ่มความนัว
ออกมาแล้วเว้ยมาแล้วมา
เฮ้ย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 
ข้างนอกเงียบมากเลยครับผมไม่รู้จะพูดอะไรดีครับคุณก้าง
ข้างในเหรอครับ
ใช่ครับผมมาอยู่กับพวกคุณนี้ผมรู้สึกว่าผมจะอยากจะพูดมากขึ้นนะครับ
เฮ้ย
ตอนนี้กำลังทำอะไรครับคุณก้าง
หั่นหลังกุ้งให้เอาเขาเรียกว่าเอาอึกุ้งออก
นะครับ เอาอื้อกุ้งเลยเหรอ
อึก็คืออี้อ่ะ
อ๋อรายการอาหารเนาะเป็น
เฮ้
โอ้โหเกิน
เดี๋ยวเราผ่านเขาเรียกว่าผ่าหลังกุ้ง
โอ้ ย น่ากินไหมครับคุณกั้ง
น่ากินดิทำเองนะเนี่ย
ทำเองเลยเหรอ
ใช่คนไม่เคยทำอาหารนะเนี่ย
โอ้โหได้หลายตัวละคุณโอ้เขาเป็นแผนกแกะให้คุณ
ใช่แผนก
อันนี้เชฟอันนู้นเป็นซูเชฟอีกที
เขาเรียกผู้ช่วยผู้ช่วย
อ๋อผู้ช่วยเนาะ
คุณเป็นใครคุณเป็นเชฟเอียนเหรอ
ใช่
คุณเป็นคนสั่ง
คุณกั้งครับตอนนี้คุณเหลือเวลาอีก5 นาทีแล้วนะครับ
ได้กับเชฟ
ผมอะไรครับไปครับบาดนิ้วตั้งนี้ <laughs> ต้องทำระมัดระวังนะครับเพราะว่ามีดนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะเพราะว่า
เอาคำเตือนไหมคำเตือน
คำเตือน
เด็กเด็กอายุต่ำกว่า
เด็กต่ำกว่า13 ปีขึ้นไปควรได้รับคำแนะนำ
จากผู้ใหญ่
ใช่
ยัง
ทำอาหารก็ควรมีผู้ปกครองอยู่ด้วยเนาะถ้าเกิดเด็กๆนะครับ
ใช่ค่ะ แต่อันนี้เกิน18แล้วนะ
หน้าอย่างนี้ 32นะครับ
เดี๋ยวคน ฮะ อันนั้นครูคนเดียวค่ะเอ้
อุ้ยโทษ
ย
อุ้ยก็ยังเด็กเนาะ
อุ้ยครูเด็กนะคะครูเป็น ครูหน้าเด็ก
ไปรายการอายุเท่าไหร่นะ20
เอ้ย คุณหมูนี่ต้องอายุ20เท่าตะวันแน่เลยเพื่อนตะวัน
เออ
ว่าไปว่าสั้น
คิดว่าเมนูวันนี้จะอร่อยไหมครับ
แซ่บบอกเลย
โห
เขาเรียกว่าเป็นสายยำ
ผมบอกเลยว่าเดือดมากพริกนี่นะเกิน10 เม็ดอะ
กินนี่แบบ
จริงอะวิชอบ
แบบแสบตูดไปเลยนะ
<laughs> ผมบอกว่ายำนรกแตกโอ้ย
วิ ท้องไส้พังกันเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ อีอุ่ง หูยาว8 เมตร
เชื่อขี้มันออกยัง
อันนี้กำลังเอาออกแล้วค่อยล้างทีเดียวเอาหมึกไปล้างก่อนแม่พอตอนนี้ของเข้าฝนไม่ตกเลย
มันเป็นอย่างเงี้ยเนาะ
ควรแท้ ประเด็นคืออยู่บ้านไม่ตกแบบนี้นะแบบอยากนอนอ่ะ
เดี๋ยวผมจะใช้แครอทในการแต่งสี สักหน่อยนะ อาจจะไม่ใช้เยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอีกครึ่งลูกเอาไว้ เมนูส้มตำ
อ๋อ
ซึ่งเมนูส้มตำก็อีกประมาณ3 อาทิตย์ แครอทเน่าพอดี <laughs> นะเมนูส้มตำต้องรอ3 สาวนะครับนะช่วงนี้ผู้ปกครองเขาไม่อนุญาตใช่ไหมพี่
ครับผม
เขาผู้ปกครองไม่ออกจากบ้านเลยยากอยู่นะครับเพราะว่า ในเขตพื้นที่เรานี่ก็ผู้ติดเชื้อเยอะมากนะครับจริงๆแล้วคุณหมูไม่เคยยำแบบที่ไม่ใช้น้ำยำมาก่อนนะ เคยแต่ลวกวัตถุดิบแล้วก็เอามาใส่คนใส่ยำเลยครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ทำน้ำยำเองนะ ก็เดี๋ยวลองมาดูแล้วกันมาชิมดูเนาะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอกุ้งหมึกใกล้เสร็จยังข้างนอก
เยอะเยอะอยู่ครับ
เดี๋ยวเราจะลวกอันนี้ก่อนนะไม่รู้ว่าจริงๆเขาลวกกันหรือเปล่านะแต่ว่า เวลาที่เรากินชาบูอะไรเนี่ย เราต้องลวกนะครับ
ของใหม่หมดนะครับวันนี้
ของใหม่หมด ลวกในน้ำหมูนี่แหละ <laughs> นี่ข้อดีของการซื้อมีดมาเยอะนี่ก็มันก็จะใช้ได้
น้ำหมู
พร้อมกันหลายตำแหน่งนะครับอันนี้หมูบดที่ลวกแล้วอยู่ในห้องนี้อาจจะแข็งหน่อยเพราะว่าเป็นห้องแอร์นะจริงๆคุณหมูไม่อยากทำอาหารในห้องแอร์เลย นะแต่มันเลือกไม่ได้นะครับฝนตกครับตอนนี้
โอ้โห
เดี๋ยวเรียงกุ้งเรียงหมึกยังจะกินชาบูเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะลวกกุ้งก่อน
แบบต้มต้มต้ม
เดี๋ยวเราจะน็อกน้ำแข็งเลย ลวกกุ้งนี่เราจะไม่ลวกสุกมากนะครับ ถ้าสุกมากแล้วมันไอ้นี่ มันแข็ง นี่โอ้โหแกะมีการแกะหางออกด้วย
สะดวกกับการ
เร็วครับเร็วครับ
รับประทาน
เดี๋ยว
นี่ค่ะหน้าตา
เป็นไง
อุ้ยสู้กุ้งไม่ได้เลย
นี่ไงกั้งสู้กุ้งไง
ต่อไปเราจะลวกหมึกนะครับแต่ว่าปลาหมึกเขามีความ คาวเพราะนั้นเราก็จะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดไปด้วยนะครับ
ดับกลิ่นคาวของ อ๋ออ้าวอ๋อ ลืมค่ะลืมหั่นหมูยอ
โอ้โหไม่
นี่ไม่ใช่ยอธรรมดานะคะ ยอยอยอเอายอยอยอ
เอาลงใต้โต๊ะเลยลงใต้โต๊ะเลย
ยอ ยอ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 ไปยอยอยอแฮ่ไปค่ะหั่นเถอะ
โป๊ะแตกเลยลืมหมูยอ
เฮ้ยน่ารักกันเนี่ยเราอะ
ทำไมคะ
หมูยอ
โดนยอโดนยอ ชอบจริงๆเลยอ่ะ ต้องมีทุกคลิปนะต่อไปนะ
พี่อยากได้ความหนาหรือความบาง
โอ้ถามคุณแล้วครับ
ครูคะหนาหรือบาง
บาง เอาบางเท่ากระดาษ A4 อะบาง70 กรัม
โอ้ยอย่างนี้ต้องใช้กล้องแล้ว
แม่ถ้าได้สปอนเซอร์นะน้ำปลาร้ามาสนับสนุนนะอันนี้ยัง อันนี้แม่อีพิมพ์นะครับแม่อีพิมพ์พอดีไปเจอที่ตลาดนั้นมาเห็นมันยี่ห้อดังก็เลยซื้อมาเฮ้ยคนถือป้ายคนถือป้ายมา
วิวด่วนเลยด่วนเลยขาดไม่ได้เลย
เฮ้ยเหมือนนักมวยเห็นไหมตอนแข่ง
เดี๋ยวเราจะลวกเส้นกันนะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นวุ้นเส้นสด
ครับ
เราจะไม่ลวกนานนะครับเอาแค่ลงไปขยำขยำแล้วก็เอาขึ้นเลย
ยกที่หนึ่ง
เฮ้ย
คนหน่อย เฮ้ยไม่ใช่คนอย่ามา
ไม่น่ารอดเลยด้วยตรง
เอามือจับ
<laughs>
เอาขึ้นมา
เอ้ยยังเอาตักก่อนตักก่อน
นิดนึง
ไม่น่าพอกิน สูตรของการยำอ่ะมันต้องใช้มือคนนะครับแต่ว่าเราไม่มีไอ้ถุงมือเพราะนั้นวันนี้เราอาจจะขัดหน่อยขัดตาหน่อยทำไมไม่ใช้มือคนเอาอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่อยากใช้มือ
เซ
ปกติเรา เดี๋ยวเราลวกหยูมอต่อเลย
แฮ่หมูยอ
แฮ่
ถูกแล้ว
อะไร
ถูกแล้วยอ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 
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วนะ
เริ่มรำคาญแล้ว เอาละครับวัตถุดิบของเราใกล้เสร็จหมดแล้วครับผมพี่กั้งโอ้โห
โอ้ย
ใกล้ได้กินแล้ว
จะทันเวลาไหมคะเนี่ยเชฟ
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการยำนะครับเดี๋ยวเราจะยำทีเดียวไปเลยนะเราจะไม่แบ่งกันยำนะครับเพราะว่าถ้าแบ่งกันยำมันจะเป็น
คนละยำ
โอ้โห
อันนี้เป็นพริกที่แอมตำนะครับ แต่สิ่งที่คุณหมูไม่มั่นใจก็คือไม่มั่นใจว่าเขาใส่ไอ้กระเทียมหรอวะ
ก็ใส่ได้นะครับผม
ไม่แน่ใจ
ใส่ครับใส่ไว้
ก็ใส่อยู่
โอ้โห
โอ้ยมันเผ็ดมากเลยเนี่ยละเอียดขนาดนี้
ไม่รู้ว่าใส่กระเทียมหรือไม่ใส่แต่รู้อย่างหนึ่งคือใส่แน่ๆ
ว้าว นี่คือครกใหม่เวลาครกใหม่ขูดไปเท่าไหร่ขูดไปมันจะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ มันจะยังเป็นหินอยู่แล้วก็ได้ตอนนี้ได้กลิ่นหอมมาก ได้กลิ่นหอมของไอ้ถั่วตัด เดี๋ยวเราจะเริ่มด้วยน้ำยอดเยี่ยม
กระเทียมดอง
โย่ ใส่น้ำกระเทียมดองลงไป โอ้โหปานเยี่ยวหมาวะ
<laughs>
แล้วก็
กระเทียมดอง
โห
เอาแบบเถื่อนๆเลยโอ้ อย่าถือสานะกินแหลกไล่ก็แหลก
ไหนไม่ได้ไม่ได้เลย
แหลกไม่ไล่ก็ไม่ต้องแหลก แอมบอกกูจะแหลกหรือเปล่าวะเนี่ย
เอาอย่างเงี้ยใส่
ไป
นี่ครับคน
โอ้แค่นี้ก็เหมือนแล้วนะ
นี่น่าจะหน้าตาเหมือน
อะไร
แกงส้ม
<laughs>
น้ำจิ้มซีฟู้ด
เออได้ ใส่มะนาวใส่น้ำปลาก็ใช่แล้วเนี่ย
โอ้
ใช่อินโด
ล้างมือยัง
เอาละ
โอ้บีบมะนาวหน่อย บีบใส่ปลายมีดหน่อยมันจะได้วิธีการบีบสอนวิธีการบีบมะนาวนะใครจะบีบ บีบมะนาวแบบนี้ใส่ปลายมีดหรือช้อนก็ได้ มันจะไม่ขม นี่มันเป็นสูตร ลองดูทุกคนลองได้อ่ะกั้งมาเดี๋ยวครูถือป้ายเอง ถึง ใส่มะนาวสัก เอา3 กีบก่อนไหม
เมื่อกี้
3 กีบ
เมื่อกี้สองแล้ว
อุ้ย
สามซีกสามซีก
สามสี
อ๋อ3 ซีก
่
20
เออ
อย่าแทงแรงนะพี่ทะลุเลย
แข็งก็ถิดมือนะเว้ย
อุ้ยทำไมน้ำออกน้อยจังคุณเนี่ย
ไม่มีแรงพี่
เป็นคนแรงน้อย
เฮ้ยเดี๋ยวให้แอมเป็นคนคนดีกว่าเนาะพวกเราเป็นคนช่วยอ่ะแอมมาแอมมาคนแอมมาคน
ใช่ค่ะ
คน
แอมมาคน
เพราะว่าพวกพี่ไม่ใช่คนอ่ะแอมเป็นคน
พวกเธอมันแขกรับเชิญ
เป็น ต่างดาว
น้ำปลาครับน้ำปลา
โอ้ยน้ำปลาใหม่แกะขวด
น้ำปลากระป๋อง
ทุกอย่างใหม่หมดคราวที่แล้วรีวิวครัวไปแล้วนะครับลงทุนไป10,000 กว่าบาทใครยังไม่เคยเห็นก็
ไปดู
ไปดูได้
น้ำปลาตามใจ
ฉัน
ชูรสครับชูรสโอ้
ชูรสวิ่งไปข้างนอกดิชูรส
<laughs> ใส่ชูรสประมาณ2 ช้อนชา
ใส่อะไรนะ
สองช้อนชา
เอาเทไปเรื่อยๆพอเมื่อไหร่ได้บอก
โอ้ย
อ๋อ
โรยเป็นส้มตำยายคนนึงอ่ะ
พรุ่งนี้นี่ผมเป็นก้อนแล้วนะ
ส้ มตำยายเพิงเคยเห็นไหม
ใส่เยอะก็อร่อยไง
พรุ่งนี้ผมเป็นก้อน
อ่ะ คุณหมูเป็นคนชอบหวานนะครับเพราะนั้นคุณหมูจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปอีกหน่อยหนึ่งนะ
หวานนะหวาน
โอ้ ยเป็นคนเชื่อหวาน
หวานทุกวันหวานทุกวัน
ชีวิตมีแต่ความหวาน
ใช่
ถ้าไม่หวานจะได้หมูน้อย number 3 เลย
ช่วงนี้ไม่ได้ชอบหวานอย่างเดียวชอบหอยด้วยช่วงนี้
โอ้ย
หอยเต็มเลย
เล่นกูแล้ว
<laughs> มุกมันมาทางนี้
อันนี้น้ำตาลปี๊บครับผมนี่ใส่ลงไปประมาณนี้
บีบแต่
ชอบหวานก็ใส่เยอะแอมเขียนลงมา
อะไรอะ
บีบแต่ไง
ทำไม
คนน้ำตาลให้แตกครับ
น้ำตาลปิ๊บ
โอ้
จานปิ๊บ
ย
เอะอะก็จะเล่นแต่มุกมุกอย่างนั้น
เฮ้ยมือไม่มีแรงเลยเราออกแรงมาเหมือนในวันๆนี้
ช่วงนี้ไม่ได้
ไม่ได้เล่นคีย์บอร์ดนานแล้วรู้สึกปวกเปียกเหลือเกิน
ไม่ตำเหรอพี่
โน้ตอบไปแล้วไงถุงหนึ่ง
แล้วก็เนื่องจากมันเป็นยำใส่วุ้นเส้นด้วยเราจะซอยพริกเราจะใส่พริกซอย หรืออะไรอีกที่ไม่ได้ใส่คนไปเรื่อยเดี๋ยวจะนึกออกเองอะ
แต่แบบกล้ามขึ้นข้างเดียวนะ
ก้างหั่นพริกหน่อยเคยเห็นพริกน้ำปลาป่ะ
หั่นที่มันเป็นอย่างนี้
หั่นแบบพริกน้ำปลาเนี่ย ไม่เป็นก็ต้องฝึกนะครับ เดี๋ยวจะชิม
อุ้ยทำไม
อุ้ยเอาแล้วชิมแล้ว
ขั้นตอนการชิมแล้วนะครับ
ถ้ามีดมันไม่คม
เฮ้ยเพิ่งซื้อใหม่พูดอะไรเนี่ย เอาซิมครับซิม
นี่วิธีการชิมนะครับเคยเห็นเชฟเขาชิมกันแบบนี้ครับ ตักใส่ทัพพีแล้วก็มาตักไอ้นี่
ต้องดมก่อนนะครับถ้าเกิดเชฟยัน
เนี่ยตักใส่ทัพพีแล้วก็มาตักไอ้นี่ แล้วก็
หยอกหยอก
หยอกหยอกเอาช้อนลง <laughs> นี่คือกะว่าจะเล่นมุกอยู่แล้วเลยถือช้อนสำรองมา
หวานยังหวานยังใส่
อ๋อ
ประมาณนี้
จะมีช้อนเดียวอ่ะ
วิ่งหน้าได้ เผ็ดชัวร์
โคตรเด็ดบอกเลย
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เจ๋งๆไม่เคยทำอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อน
Professional
พอแล้วไม่จะไม่ปรุงแล้วนะครับ
ไม่ปรุงแล้ว
รสนี้ได้เลย นี่แอม รสนี้ไล่เลยบอกเลย
รอบเดี๋ยวผมจิ้มอีกแล้ว
<laughs> โอ้ยนี่แหละนี่แหละของเด็ดนี่แหละ
เนี่ยของเด็ดของเด็ด
อุ้ยน้ำยำพอไหมน่ะใส่
อุ้ย
ไม่ต้องใส่เส้นหรอก
เนาะแต่เส้นนี้จืดเลยเนี่ย
แค่นี้ก็โอ้โห
อีกแก้มอีกแก้มใส่พริกลงไปใส่พริกลงไป
เออว่าเหมือนพริกน้ำปลาเลยวะ คนต่อคนต่อ
คนไปเลยคนไปเลย
ผักไหมผัก
ลืมหั่นตั้งโอ
<laughs> มันต้องอย่างนี้แหละ
โอ้ผักนี่เหลือผักนะเนี่ย
ผัก
เหลือผักยังไม่ได้ใส่เลย
ใส่ทีหลังไหมครับหรือว่าไง
แต่ก็ใส่ที่หลังนั่นแหละแต่ว่าโอ้โหกลัวรสชาติมันเสียมาเมื่อกี้กำลังพอดีเลยนะครับ
ร้อนร้อนร้อน
เดี๋ยวเราใส่วุ้นเส้นแค่นี้ก่อน ที่เหลือเอาไว้ ทำที่หลัง เอาไว้เมนูหลังกล้องนะครับเมนูหลังกล้อง
เอาคนครับคน สีน่าจะดุ
ทีนี้
หั่นครับโอ้ยโอ้หั่นเลยโชะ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 ไป ใส่เลย หุยสี
เอาผักมาผักมาผักมา
มาแล้วมาแล้ว
ดำเลยดำเลย
ปึ๊บโอเคครับอุ้ย
โอ้โห เฮ้ยน้ำลายไหล
อ๋อ
คนครับ
คนคนเดียวนะครับ ที่เหลือไม่ใช่คนครับ
เฮ้
นี่แหละ
ยังอ๋อนี่เป็นแบบสูตรน้ำปลาร้าเหรอยำ
เป็นแบบนั้น
อันนี้เป็นยำแบบ เผ็ดเปรี้ยวความหวาน
ยำเหมือนจะไม่พอว่ะพี่
โอ้สวยมาก
อะไรอ่ะอะไรสวย
คนทำครับคนทำ
อ๋อ
เอ้ย เดี๋ยวขอชิมก่อน
นะตอนนี้ได้เวลาแล้วครับ
หมดเวลาแล้ว ตอน
เชฟครับหมดเวลาครับได้เวลาจัดจานครับ
6 โมงพอดี จัดจานก่อน
ขอชิมก่อน
ไม่จัดหรอก
มันเส้นมันเยอะสีจืดมาก ขาดอะไรคะ
ไม่รู้ เมื่อกี้ยังอร่อยอยู่เลย เดี๋ยววิเคราะห์กันวิเคราะห์กัน
เส้นมันน่าจะเยอะเกินไป
มันอาจจะอร่อยอยู่แต่อาจจะแบบบางลงนะ
มันเลยจืดน้ำ
น้ำตาลน้อยไป
ใช่น้ำยำมันน่าจะน้อย
เผ็ดได้
เปรี้ยว
ดูแล้ว
เปรี้ยว
เปรี้ยวกับเค็มไม่ได้ พอแล้วพอแล้ว
พอ
เฮ้ยอุ้ย
โอ้ปลาหล่นไม่ได้เลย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 ไม่ได้
ไปกลัวไปกลัวไปกลัวโอ้ย ไม่ได้เลยอ่ะว่างก็ถือไว้
มือหนึ่งคนมือหนึ่ง
ขาดเปรี้ยวกับเค็ม
พอลูก
เฮ้ยพอกระเทือนว่ะ
ใส่หมดเลย
เหลือก็ไม่รู้ทำอะไรแล้ว เมื่อกี้ชิมเป็นไงบ้างครับ
เอ้ยกูใส่น้ำปลายังวะ
ใส่แล้ว
ใส่ใส่ละ
เอาใส่แล้วครับ
จริงเหรอ
ครับนี่
ในนี้นะ
นะครับ
ใช่ค่ะ
เผ็ดได้แล้ว เหลือเปรี้ยวเค็ม
หมูรอบเนี้ยไปเจ๋วเลย
เดี๋ยวเลยไปยกหม้อเป็นไหม
เออ
อ้าว
professional คนแบบนี้พี่แอม
เป็นฝึกเป็นดีเจ มือนี่ควง เราเห็นนะหมูกระเด็นแล้ว
อะไรกันลง
โอเคอันนี้ถือว่าเป็นจานใหญ่ เดี๋ยวนี้ก็เป็นผอ.แล้ว
ทำไมคะ
จานใหญ่ไงเขาเปลี่ยนตำแหน่งแล้ว
อ๋อ แอมถือ ที่อก
โอ้เต็มทะ
โคตรน่ากินเลยอ่ะ เฮ้ยพวกเราเตรียมนิดนึง อร่อยไม่อร่อยก็บอกอร่อยนะ
พี่เหมือนไหม
ผัดไทย
เหมือนนักโทษที่ไปถ่ายรูปอะ
ไม่ใส่ชุดก็เหมือนอะ จริงๆเหมือนอะ
เหลือไอ้นั่น
อร่อยไม่อร่อยก็บอกอร่อย นี่ครับเมนูยำวุ้นเส้นทะเลนรกลกลกลกโอ้โหเรียบร้อยครับผมเฮ้ยน้ำลายเฮีย
ยำวุ้นเส้นทะเล นะ นั่น
น้ำไหล
ภาษาเปลี่ยนภาษาเปลี่ยน
น้ำลายเฮีย เดี๋ยวเราจะมาตักชิมกันโอ้โหนี่ เหลืออีกอย่างหนึ่ง ตีนไก่
อ๋อเล็บมือนางใช่ไหมคะ
นะ เล็บมือนางโอ้โห เสียดาย โอ้ย อย่าลืมนะอร่อยไม่อร่อยให้บอกว่า
อร่อย
อร่อย ทำไงจะได้เส้นไหม
ครูเขาใช้ที่คีบไหมคะ
เออว่ะ
<laughs>
แม่โง่ตั้งนาน
โอ้โห
เอ้ย
อ่ะขอแค่นี้ก่อน เลือดกำเดาไม่เห็นไหล
ทำไมคะ
โดนเตะจมูก เดี๋ยวพวกเราเอา
พอพี่พอพอพอ
โอเคเหรอ
เก้าอี้มานั่งกินตรงโต๊ะนี้เลย จัดหาที่ว่างเอา โอ้โหนี่ วุ้นเส้นหรือไส้เดือนมันเนี่ยยาวขนาดนี้
ไม่แก้ด้วยไม่แก้ด้วยเอา
ผีไม่แก้ให้เลย
ยาว8 เมตร
แอบ
โอ้ย
นัว
อะไรมันกรอบขนาดนั้น
หมึกเนี่ย นะ
เฮ้ยเมื่อกี้กินอะไรครับ
หมึก
ฟังเสียงฟังเสียง
ฟันแตกอยู่
กินยัง เป็นไง
อร่อยค่ะ
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
รสชาติดีค่ะ
แยกชิ้นส่วนเลยหมึกวุ้นเส้นนู่นนี่นั่นแยก
ลองกุ้งดูสิครับลองกุ้งดู
กุ้งนุ่มค่ะ
อุ้ยกุ้งนุ่มปลาหมึกเป็นไงครับ
ยังไม่ได้กินค่ะ
เห็ด
เห็ดอะไรนะจำชื่อได้ไหม
เห็ดหูหนู
ขาว
ขาว
ลงดึกๆคนหิวแน่นอน
อืม
ใครดูคลิปดึกๆก็ หิวแน่นอนบอกเลย หมึกเขาแบบดีจริง
นี่เวลาตักต้องตักอย่างนี้
ใส่กินเลย
เส้นเอาเส้น
เป็นไงปลาหมึกนี่กรุบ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 เลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเมนูของ EP หน้าก็แบบราคาถูกๆว่าทอดไข่ดาวอย่างเงี้ย10 บาทนะหมดงบ
งบไปหมดแล้ว
มันต้องให้แสน เอามาคือ
เป็นไงครับโอ้วุ้นเส้น
อืม
บอกด้วยภาพ
นิ่มครับ ครับ
วุ้นเส้นนุ่มมาก
ครับ
คนลวกก็ดีใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย เป็นไงพี่กั้ง
หมูนุ่มมากค่ะแล้วก็หมึก กรึบแบบฟันแตกอ่ะ
โอ้โห
เส้นก็แบบ
ฟันแตกนี่มันแข็งนี่หว่า
มันแบบมันกรึบสถานฟัน มันสู้ฟัน
อ๋อ มาสู้ฟัน แล้วเราถ้าวิ่งอะวิ่งสู้ฟัด
ครับเฉินหลงเป็นคนเล่น
<laughs> เป็นไงพี่พีรีวิวหน่อยครับ
รีวิวกลิ่นหอมครับอย่างแรกคือกลิ่นหอมกันเลยเพราะว่าเพิ่งใส่มะนาวไปเมื่อกี้ก็กลิ่นมะนาวขึ้นมาก่อนเลย เอ๊ะอันนี้อยากลองชิมเพราะผมไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ปกติมันอยู่ในเย็นตาโฟเนาะ ลองกินดูไม่ค่อยได้กินกับยำเท่าไหร่
มันลงมาสั่น
หิวหิว ยังไง
โอ้
อร่อย
ร้อนใน จริงร้อนใน
อ่ะโอเคนะครับสำหรับครัวอินดี้ EP ที่2เอ้ยไม่ใช่สิ สำหรับครัวอินดี้ EP ที่3วันนี้ก็ จบไปด้วยเมนูยำวุ้นเส้นทะเล
นรก
นรกแตกครับผมอูแตกอีก <laughs> นะเพราะว่าใส่อะไรสารพัดเลยนะครับวันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของคุณหมูที่ได้ทำยำวุ้นเส้นโดยที่ไม่ได้ซื้อน้ำยำสำเร็จมาทำนะครับปกติเราจะซื้อน้ำยำสำเร็จมาแล้วก็ถูกปากไม่ถูกปากก็ด่าคนเจ้าของน้ำยำ แต่วันนี้เราก็ได้ด่าตัวเองแล้วนะครับผม <laughs> นะรู้สึกว่ารสชาติก็ในเบื้องต้นก็คือแบบกินได้นะครับอร่อยดีนะครับแต่ว่าถ้ามีโอกาสได้ทำอีกนะเราจะได้พัฒนาฝีมือไปอีกนะครับวันนี้ก็ได้ให้เด็กๆเขาฝึกฝนในทักษะด้านต่างๆเนาะนะไม่ว่าจะเป็นการใช้ไฟการลวกนู่นนี่นั่นแล้วก็การหั่นกันบางคนไม่เคยทำมาจากบ้านนะก็มาเป็นที่นี่นะครับนะเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะได้พัฒนาต่อๆไปอีกเรื่อยๆนะครับผมครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับพี่พินิจศักดิ์ครับผม FC จากไหนไม่ทราบไม่ได้ถามนะครับคุณพินิจศักดิ์แล้วก็พี่สุนทรนะครับพี่สุนทรอีกแล้วนะที่โอนเงินมาช่วยนะครับทั้งสองท่านเนาะสำหรับท่านไหนที่สนใจสนับสนุนคลิปประถมอินดี้นะครัวอินดี้ก็ติดต่อคุณหมูมาได้ที่ประถมอินดี้ Fanpage นะครับติดต่อมาได้หลังไมค์เนาะนะแล้วก็มาคุยกันว่าจะสนับสนุนเป็นของหรือเป็นเงินดีนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยถ้ากระแสดีก็อาจจะมีเมนูอะไรที่มันเด็ดๆมากขึ้นกว่านี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ เผ็ดเผ็ด
เดี๋ยวโดนพริกอะ